สวัสดีครับ ตอนนี้กิตติอยู่ในวังอ่าคำคำชะโนดนะครับ เมื่อกี้ว่าไปไหว้คำชะโนดมาแล้วครับตอนนี้มาเจอร้าน
ค่ะ นี่นี่นี่
นี่
ชื่อร้าน
ชื่อร้านนะฮะร้านแม่นงคราญนะฮะลาน บ่ออะไรนะบั้งไฟ ขับมาในวัดเลยนะครับท่านผู้ชมมีอยู่ร้านเดียวนะตรงนี้นะที่ขายแบบนี้ใช่ไหม ฮะ ตัวสุดท้ายฮะเดี๋ยวเรามาชิมไก่นี่ฮะ นี่เขาขายที่ร้านตัวเท่าไหร่นะ
ร้อยแปด ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบแต่เขาลดราคาให้ร้อยห้าสิบเหตุผลมีตัวเดียว แล้วผมก็มารีวิวร้านให้เขาด้วยครับ ชื่อร้านนะฮะร้านก็บอกเลยฮะ ร้านแม่นงครางนะฮะนี่ ลานบั้งไฟขับมาท้ายวัดเลยนะมาจอดตรงนี้ลานจอดรถกว้างขวางให้ดูเลย อย่าไปจอดหน้าวัดนะครับ ถ้าอยากกินไก่นะ ไก่ย่างอะไรชื่อไก่ย่างอะไร
ไก่ย่างคำชะโนดค่ะ
ไก่ย่างคำชะโนดนะฮะมีอยู่ร้านเดียวนะริมน้ำอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการตำส้มตำตำไทยใช่ไหม
ค่ะ
เอาตำปูแล้วกันเพราะว่าไม่มีตำไทยแล้ว จานเท่าไหร่
สี่สิบบาท
สี่สิบ ร้านชื่ออะไรนะอีกทีหนึ่ง แม่อะไร
แม่นงคาน
อ๋อผมออกเสียงผิดขอโทษที ครกเบลเลอร์เลยมืดก็มืด ก็ฝนมันก็จะตกด้วยเนาะ
ไฟดับบ่
นะฮะอันนี้แนะนำร้านเลยนะฮะมาเลยครับ
ค่ะค่ะนี่แหละชื่อร้านนะ
นี่ฮะมาดูเมนูตรงนี้เลย ส้มตำปูปลาร้าสี่สิบบาท ตำป่าหกสิบ ตำไทยสี่สิบ นี่นะฮะโอเคครับสี่สิบแล้วก็ไก่ตัวร้อยแปดสิบนะฮะมีร้อยหกสิบ
แปดร้อย
ปลาด้วยอ่ะ ร้อยแปดสิบดูวิธีการตำแบบ คำชะโนดส้มตำคำชะโนดใช่ไหม
จ้า
มีกี่ร้านตรงนี้
ตรงนี้มีสองมีข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวเขาเก็บแล้วค่ะ
อ๋อเขาเก็บแล้ว
ค่ะข้าวต้ม
ดวงดีเลยผมวันนี้ อ่ะ ไม่เอาปลาร้านะ
จ้า
น้ำอะไร
น้ำมะขาม
มะขาม
น้ำมะขามครับท่านผู้ชมมะนาวแพงเหรอ
ใส่ค่ะ
โอ้โห
ใส่ค่ะเลยจับบ่
ส้มตำนี่ถูกมากนะส้มตำคำชะโนดนะครับ ก็จริงๆแล้วไก่ร้อยแปดสิบก็ไม่แพงนะแต่เขาลดให้นี่พิเศษ
ค่ะ
นี่ฮะ ใส่บักหึงลงไปแล้วครับ เอาบักหุงครับ คนใต้ครับพี่
จ้าจ้า
ขายดีไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่พี่ขายดีไหมอ่าขายหน่อยขายหน่อย
พอได้ค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนก็พอได้
นี่นี่นี่ครับ ขายดีไหม
ไม่ไม่ไม่ถึงว่าดี
เหตุ ทำไมถึงพอได้
ก็คนมันน้อยน้อยกว่าเดิมจ้ะ
คนมันน้อยโควิด
ค่ะ
คนยังมาเที่ยวน้อยอยู่
ค่ะ แต่ก่อนได้เยอะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งเช้ามืดเลยเหรอ
ถึง <laughs> ค่ะ ก็มาก่อไฟก่ออะไรค่ะ
อ๋อมาเตรียมของ อ๋อคือลูกค้าก็จะมาประมาณหกโมงก็จะคนเต็มแล้วก็บางคนขับรถมากลางคืนเนาะ
จ้า จ้า จ้า
คนต่างจังหวัดก็
ตอนเช้าก็มีข้าวต้มก๋วยเตี๋ยว
สรุปว่าไก่ย่างคำชะโนดมีร้านนี้ร้านเดียว
ถ้าอยากมีอันนี้ก็มี ลูกขึ้นรถค่ะ
นะฮะถ้าใครต้องการกินก็ต้องมาเอารถมาจอดที่ลาน
จ้าร้านบั้งไฟ
ลานบั้งไฟนะฮะก็ดูตามป้ายนะครับ
ค่ะ
ถ้าจอดข้างหน้านี่คือจบเลยนะครับ
ค่ะ
ต้องมาจอดข้างในเจอกับร้านพี่
จ้า <laughs> ค่ะนงคานค่ะ
โอเคครับ ไปเจอที่โต๊ะดีกว่าอ่ะมาดูวิธีการตำเสร็จยัง
จ้า ค่ะ เสร็จแล้วจ้า
อ้าวโซยเลยครับ ใส่เลยใส่จานเลย อือหือ เสียดายเนาะ อ่าเดี๋ยวเพื่อนตินิดนึงนะเพื่อนเพื่อนอย่าว่าผมนะเขาไม่ใส่ถั่วใส่กุ้งเพราะว่าบอกตรงว่า
มันหมดทุกอย่าง
มันหมด
ค่ะ
แต่ผมก็อยากรีวิวร้านอ่ะเจอที่โต๊ะเลย สับไก่มายัง สับมา อ๋อมาแล้ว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  อืม นี่
จังหลับ
นี่ฮะมาแล้วครับ ไปดูเขาโชว์สับไก่หน่อย สับไก่ แม่ค้าสับแรงๆหน่อยนะ
จ้าจ้าแป๊บ
สับสับให้เสียงดังหน่อย
ไม่ค่ะได้ดีเฮ็ดบ่ถูก
เออแม่ค้าเขินเขินกล้อง
ขาขืน
คนสับไก่ชื่ออะไร ชื่ออะไร แม่ค้าตอบหน่อยชื่ออะไร
ชื่อเพนจ้า
พี่เพนครับอ่าพี่เพนจากโน้พี่นงครานครับเป็น แม่ลูก
ไม่ค่ะ
สองคนนะ แล้วเวลาคนเยอะนี่สองคนเราเอาทันเหรอ
ทันค่ะเขาก็นั่งรอ
ทันสบายอยู่แล้วครับมีโต๊ะทั้งหมด
ค่ะ
สี่ห้าหกโต๊ะแล้วโต๊ะเป็นโต๊ะไม้ไผ่แบบวินเทจ แนววินเทจ มาแล้วครับเอามาดูตามมาเลย ไก่ย่าง
คำชะโนด
คำชะโนดมีร้านเดียวในคำชะโนด แต่ถ้าออกหน้าวัดไม่รู้ว่าผมไม่ทราบนะครับ ร้อยแปดสิบลดให้พิเศษอันนี้เขาให้พิเศษไม่เกี่ยวกันโอเคครับกลิ่นหอมเลย ครั้งแรกครับที่มากินไก่ย่างคำชะโนดอ่ะขอตอดแม็กกินดีกว่า พี่มีน้ำจิ้มแจ่ววะ
มีค่ะเดี๋ยวทำให้
อ่าขอน้ำจิ้มแจ่วแบบอีสานเลย
จ้าจ้าน้ำมะนาวน้ำมะขามเลย
อ่ามะขามใส่พริกป่นด้วย นะ เอาแจ่วนะไม่เออเอาน้ำจิ้มแจ่วนะ อ่าอ่ะกินไก่เลย
น้ำจิ้มไก่เอาไหมคะ
ฮะ
เอาไหม
เอาน้ำจิ้มไก่ด้วยแต่น้ำจิ้มแจ่วพิเศษมาหน่อยผมชอบอีสานครับ <laughs> ผมชอบน้ำจิ้มแจ่วอีสานมันเป็นอะไรอ่ะพี่ไปอยู่ใต้เหมือนกันสั่งน้ำจิ้มแจ่วอย่างเดียวเลยบอกเอาแบบอีสานนะ อือหือดูไก่ ช้อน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  พี่ดงกรานครับกับพี่เพนครับสองคนแม่ลูก แล้วก็ถ้าใครมาครับฝากเพื่อนๆและคนใต้คนใต้นะครับถ้าว่ามาอย่าลืมมากินไก่ย่างคำชะโนด ผมจะลองคำแรกแต่ละร้อยมาร้อยเดี๋ยววิจารณ์กันเลยครับ แต่ว่าตัวใหญ่นะ ร้อยแปดสิบ แล้วมาต่อแบบผมนะเขาก็ลดเหลือร้อยแปดสิบเหมือนเดิมครับ <laughs> อันนี้น้ำไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มหวาน กิตติไม่ค่อยชอบ แต่ว่าสูตรของเขาเป็นอย่างนั้นนะครับ สูตรผมต้องน้ำจิ้มแจ่วอีสานนะ ขอลองชิมสักชิ้นหนึ่งก่อน
ยังมาแล้ว
หืม มาแล้วมาแล้วแจ่วมาแล้วอีสานมาแล้ว
ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวไหมครับห่อเดียวพอ แจ่วแจ่วแจ่ว แจ่มเลย คือคือไม่อยากปกติก็จะกินกับมือตอนนี้มันโควิดเราต้องเลี่ยงมือ
ค่ะ จ้า
อืม
เนี่ยมากินน้ำลูกแค่นาลูกจะโลดหายเด้อแม่เด้อ ให้ได้กลับมาอีก
อืม
จ้า จ้าจ้าให้โชคให้มา
ก็แห้งดีครับไก่ย่างคำชะโนด ฮะคนก้าวเต็มร้านแล้ว อืมยายมาจากไหนกันเนี่ย
มาจากกสินจ้า
กาฬสินธุ์
จ้า
เนี่ยเพิ่นมากินแล้วไก่สองปลา
พุ่นยังตลาด
กินไปกี่ตัวแล้วเมื่อกี้
สองน่ะแม่มันกินน่ะเนี่ย
สอง
กินสองตัว โอ้โห
ไก่สองตัวปลาสองตัวแม่
กินสองตัวปลาสองตัว
ปลาทั้งไก่มันก็จะได้โชคได้ลาภ
อืม ไก่ย่างคำชะโนดอร่อยไหมครับ ป้าครับ
เนี่ยมันถามแซ่บอยู่บอกว่าสั่นไก่
ป้าครับ ยืนยันหน่อยไก่ย่างคำชะโนดอร่อยไหมครับ โอเคครับขอบคุณเจ้าของร้านเลยครับ <laughs> ร้านพี่เพนร้านพี่เพนกับพี่ดงครานครับ เอาเป็นว่าเป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน เดี๋ยวกิตติขอกินไก่ย่างก่อน อร่อยจริงๆครับแล้วก็ขายร้อยแปดสิบถือว่าถูกเพราะตัวใหญ่มากๆนะฮะแล้วส้มตำก็อยู่ระดับสี่สิบบาท
ถ้าวันไหนตัวเล็กก็ขายร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
ขั้นต่ำ อ่าได้ยินเสียงแม่ค้านะก็บอกว่าถ้าวันไหนตัวเล็กก็จะลดเหลือสี่ร้อย
มีตาม ค่ะก็ขายลดราคาแล้วแต่
ร้อยสี่ร้อยสามร้อยยี่สิบ
จ้าแล้วแต่
อืมถ้าพูดดีๆพูดเพราะๆอย่างกิตตินี่ก็ลดให้ร้อยห้าสิบแต่ยืนพื้นที่ร้อยแปดสิบนะครับนะอย่าพยายามต่อเพราะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีลูกค้าก็น้อยพี่ดงกรานหน้าเขียวแล้วครับผมต่อเหลือร้อยห้าสิบครับ <laughs> โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาก่อนครับขอกินไก่ก่อนหูจานใหญ่เราดูเต็มจานเลย อ่ะเดี๋ยวชิมส้มตำก่อนฝีมือน้องเพน <laughs> อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวน้องเพนรู้เลยเดี๋ยว ส้มตำ
เราก็ใส่ปลาร้า
ออกเปรี้ยว หวานเปรี้ยวหวานมันเค็ม ส้มตำ จานสี่สิบเดี๋ยว กินก่อนเอาแค่นี้ก่อนกดติดตามแล้วกันเจอคลิปใหม่แล้วกันวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ